คือพูดไปบางทีก็ไร้ค่าไร้ประโยชน์ โดยเฉพาะปุ๋ย ปุ๋ยอะไรตัวนะ ทั้งปุ๋ย มีสามสี่ปุ๋ยนะ ราคาแก๊สของเราในระดับที่ต่ำในเทียบกับในอาเซียนทั้งหมดต่ำระดับที่ต่ำแต่ไม่ได้ต่ำที่สุดนะเพราะมีประเทศที่ก็มีแหล่งพลังงานของในประเทศตรงนี้เราต้องเข้าใจกันด้วยนะเพราะฉะนั้นนายกก็ไม่อยากจะพูดอะไรมากอะพูดไปก็ถูกเอาไปบิดเบือนหมดก็พูดไปบางทีก็ไร้ค่าไร้ประโยชน์ เพราะไปจับแต่ประเด็นที่มันจะเป็นปัญหาออกไปสิ่งที่สำคัญวันนี้คือทำยังไงประเทศชาติเราถึงจะเดินหน้าไปได้ในสถานการณ์ที่มีสงครามอยู่ในปัจจุบันถ้าจะบอกว่ามันอยู่ไกลกันมันก็คงไม่ใช่ เพราะห่วงโซ่การประกอบการธุรกิจต่างๆการค้าการส่งออก มันเชื่อมโยงกันทั้งหมดประเทศไทยก็เป็นสมาชิกอยู่หลายกลุ่มด้วยกันค้าขายด้วยกัน มีทั้งในเรื่องของการเจรจาตามข้อตกลง เอฟ ที เอ มีทั้ง อาร์ เซป มีทั้งอินโดแปซิฟิกปีต่างๆก็แสดงเห็นว่าเราอยู่ตรงจุดที่สมดุลที่สุดอยู่แล้ว นะข้อสำคัญก็คือเราจะทำยังไงให้เรื่องของการแก้ปัญหาเรื่องปุ๋ยต่างๆของเราเนี่ยมันดีขึ้นในอนาคตเพราะฉะนั้นถ้าเรามีเราไม่ได้ใช้ประโยชน์เราก็ต้องสั่งซื้อ ปุ๋ยต้นทุนผลิตปุ๋ยราคาแพงจากต่างประเทศแต่ในส่วนหนึ่งก็ต้องทำยังไงจะมาทำความเดือดร้อนในเรื่องของ อาหารสัตว์เรื่องของ ปุ๋ย โดยเฉพาะปุ๋ย ปุ๋ยอะไรตัวนะ ทั้งปุ๋ย มีสามสี่ปุ๋ยนะวันนี้เราสั่งปุ๋ยขึ้นมาจำนวนมากแต่ละปีแต่ละปี แล้วมันก็มีผลผูกพันด้วยเพราะปุ๋ยบางอันมันก็ผลิตมาจากพลังงานด้วยเป็นส่วน มีใครถามอะไรไหม วันนี้ถ้าเราเปรียบเทียบระยะเวลาก่อนหน้านั้นในหลายรัฐบาลที่ผ่านมาเห็นก็สูงอยู่เหมือนกันแต่เป็นการสูงระยะสั้น ไม่ใช่สูงแบบนี้ นะซึ่งยังไม่มีแนวโน้มที่จะลดลงเลยเพราะสถานการณ์เป็นคนละสถานการณ์กันแล้ววันนี้กับวันนั้น มันไม่เหมือนกัน และการแก้ปัญหามันก็จะมีการแก้ปัญหาที่วิธีการที่แตกต่างกันเพราะว่าอะไรเพราะวันนี้ประเทศไทยก็เจริญเติบโตขึ้นมาเยอะ เทคโนโลยีก็เยอะการใช้รถใช้พลังงานก็เยอะขึ้นมากขึ้นเพราะฉะนั้น ผลกระทบมันต้องมากขึ้นเป็นเรื่องธรรมดาแต่นี้ปัญหาของเราก็คืองบประมาณที่เรามีอยู่มันก็จำกัด นะท่านก็ทราบอยู่แล้ว นะเนื่องจากสถานการณ์เราก็ใช้เป็นเรื่องสุขภาพไปเยอะพอควร ใช่ไหมการช่วยเหลือต่างๆไปหลายมาตรการก็ออกไป นะเพราะนั้นรัฐบาลก็พยายามทำอย่างเต็มที่แล้วในหลายๆมิติก็พยายามจะทำให้ดีที่สุดแล้วกันนะ เขาบอกไปเมื่อวานนี่ไงก็หามาตรการที่ที่เหมาะสม ก็เฉพาะดีเซลนี่ก็ยังอาการหนักอยู่เลย เบนซินก็ต้องไปหาวิธีการว่าจะจะเฉพาะกลุ่มอะไรยังไงหรือไม่เข้าใจไหม